สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ นะครับกังฟูดราก้อนทีวี The Board Game นะฮะวันนี้จะมาเล่นในบอร์ดเกมที่ ค่อนข้างที่จะ ก่อนหน้านี้เราเล่นบอร์ดเกมที่เป็น บอร์ดเกมที่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ Zombicide Second Edition ซึ่งเปิดไปประมาณ 2-3 คลิปแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาสู่ในจุดเริ่มต้นของที่มาที่ไปที่ผมเล่นบอร์ดเกมมันมีที่มาคือลูกชายเนี่ยอยากเล่นบอร์ดเกมเขาก็บอกว่า อยากเล่นบอร์ดเกมแต่ผมก็บอกว่ามันราคามันแพงเนาะเขาก็เลยไปหาของฟรีมาให้นะครับนี่คือเกมแรกที่เล่นนะฮะชื่อ Zombicide Zombie in My Pocket ไม่ใช่ Zombicide นะเป็นเกมซอมบี้เหมือนกันนะครับชื่อว่าซอมบี้อยู่ในกระเป๋านะฮะก็คือไปโหลดฟรีนะครับเขาเรียกว่าโปรแกรมเขาเรียกว่าPrint and Play PNP เนาะถ้าเกิดใครอยากจะโหลดเกมแบบบอร์ดเกมฟรีก็พิมพ์ก็บอร์ดเกมแล้วก็ P แล้วก็ NP นะครับ Print and Play คือเล่นฟรีนะครับก็เกมนี้นะครับมีแปลภาษาไทยด้วยนะครับเป็น ภารกิจนะครับเขาบอกว่าเมื่อมีคนตายกลับมามีชีวิตคุณต้องบุกเข้าไปในบ้านค้นหาห้องประกอบพิธีกรรมและตามหาเครื่องรางซอมบี้คุณต้องรีบออกมาข้างนอกและฝังมันไว้ในสุสานก่อนที่เวลาจะหมดลงในเวลาเที่ยงคืนภารกิจก็คือเข้าไปในบ้าน นะครับเปิดเข้าไปในบ้านเข้าไปหาเครื่องราง แล้วก็ไปฝังในสุสานก่อนเที่ยงคืนทำไมต้องก่อนเที่ยงคืนมันมีเวลาเล่นแค่3รอบดูรูป นะครับ9โมงแล้วก็9โมงถึง10โมง10โมงถึง11โมง5ทุ่มถึงเที่ยงคืน3ทุ่มถึง4ทุ่ม4ทุ่มถึง5ทุ่ม5ทุ่มถึง5ทุ่มถึงเที่ยงคืนอันนี้คือเวลา นะครับพลังชีวิตมี6พลังชีวิตนะครับ เครื่องรางอันนี้ที่ตั้งเครื่องรางเราจะได้รู้ว่าเราตั้งเครื่องรางถ้าเราได้เครื่องรางแล้วเอามาตั้งนะครับแล้วก็นี่มี สิ่งของก็จะมีพวก นะครับน้ำมัน ไฟ นะครับน้ำมันมี เลือดนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับทำลายนะครับเป็นไม้เป็นกระดูกเป็นเลื่อย อันนี้คืออุปกรณ์แล้วก็ของนี้ก็คือเราหามาเองนะผมก็เอากระดุมมาเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับโทเค็นอะไรเนี่ยเราหาเองง่ายๆของที่มีอยู่ในบ้านนะฮะ อีกอันนึงครับก็จะมี เขาเรียกว่าแผ่นภารกิจ ที่เราเดินอยู่ในบ้านแผนที่ในบ้านนะครับมันก็จะมีอยู่ นะครับหลายอันนะฮะเราต้องเดินมาให้เจอเราต้องเดินจากจุดแรกก็คือห้องโถงเราต้องตั้งไว้ก่อนตั้งห้องโถงนี้ไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปจนเจอตัวนี้ นะครับไอ้นี้คือออกจากบ้านได้นะครับเราจะเข้าไปสู่สวนเพื่อจะ เราถ้าเกิดเจอตัวนี้แล้วเราจะออกจากบ้านได้แต่เราต้อง เอาเครื่องรางให้ได้ก่อนซึ่งอยู่ห้องนี้ อันนี้ก็คือพอภารกิจเราออกจากบ้านได้แล้ว นะครับเดี๋ยวผมค่อยสับนะ พอออกจากบ้านได้แล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในสวนนะครับอันนี้ก็จะเข้าไปที่สวน พอเข้าไปในสวนเสร็จปุ๊บจนเรามาเจอสุสานนี่คือสุสานแล้วเราทำภารกิจในสุสานเสร็จก็ถือว่าเราได้เอาเครื่องรางมาใส่ในสุสานนะครับเรียบร้อยนั่นก็ถือว่าเป็นการจบเกมนะครับไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะฮะ ต่อนะครับ <coughs> ส่วนอันนี้คืออะไรอันนี้คือ นี่คือเปิดไพ่ทุกครั้งที่เราเปิดไพ่เปิดการ์ดแผนที่ในห้องเนี่ยเราจะต้องทำภารกิจตามเวลาถ้าเป็นเวลา 9 นาฬิกาก็ทำตัวตรงนี้ตามภารกิจตัวนี้ถ้าเป็น 10 ก็ทำตัวนี้ แล้วก็ 11 ก็ทำตามตัวนี้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเล่นนะครับ เวลาก็จะเหมือนไปพอหมดจบรอบนึงแล้วนะครับพอจบรอบปุ๊บก็ จะเปลี่ยนเวลาเรามีเวลาแค่3รอบเท่านั้น นะครับไพ่นี้ทุกครั้งที่เราสับมันจะทิ้งออก2ใบแล้วที่เหลือเราจะเล่นนะครับอ่ะโอเคเรามาลองเล่นดู เชิญก้อนมาเล่นดีกว่า น่าเดี๋ยวขอสับก่อนมาช่วยกันดูนะ
ผมขอบอก ว่าที่มาที่ไปว่าทำไมต้องเอาเครื่องรางของขลังไปทิ้งเพราะว่า ซอมบี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ซอมบี้เกิดจากเชื้อเพราะว่าเกิดจากพิธีกรรม
ใช่โอเค อันนี้คือสับนะฮะสับเสร็จแล้วก็ สับเสร็จปุ๊บเราก็เอาออกไว้2ใบ นะครับออก2ใบนะ ปุ๊บเสร็จแล้วก็อันนี้ก็สับนะครับสับเพื่อที่จะ ตั้ง
Set up นะครับ
set up อันนี้ไว้
อันนี้ก็ตั้งไว้1นะครับ
เอาอย่างละสีเดียวกันเอาสีเดียวกัน
ขอลองอ่านคู่มือดูหน่อย
สีเดียวกัน
เล่นเร็ว
เวลา
เล่นคนเดียว
สีดำไหม
เอาสีดำมันจะได้เด่นชัด
พกสะดวก
ตั้งทายไว้เรียบร้อยนะครับ
ในกระเป๋าคุณ
อ่ะนี่ผมจะสับให้ดูนะฮะแล้วก็จะเริ่มนะครับเราเริ่มเปิดครั้งแรกครับ เปิดใบแรกครับ
ปึ๊บ โอ้โห
โอ้เจอห้อง
โชคดีมากเลยครับ
พิธีกรรม
พิธีกรรม
โอเค
ปุ๊บ
ต้องทำ action ใบต่อไปนะครับ
action ที่หนึ่งครับ ยังไม่ได้ยังต้องทำ action ก่อน
ได้สิ่งของนะครับ
เปิดอีกใบหนึ่งถ้าเกิดสิ่งของนะครับอธิบายฟังนะฮะสิ่งของมันคืออันนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเราได้สิ่งของเนี่ยเราต้องไปเปิดใบต่อไปใบนี้ไม่ใช่นะครับต้องเป็นใบถัดไป เปิดสิ่งของนะครับ
เปิดเลย
ปุ๊บจะได้อะไรนะฮะดูนะฮะ ได้เลื่อยนะฮะโอ้ได้เลื่อย
โอ้โห โชคดีมาก
ได้เลื่อยนี่เลื่อยนี่คือพลังทำลายคือ3นะ1 2 3เป็น4เลยนะฮะตอนนี้พลัง
เราได้เครื่องรางแล้วใช่ไหม
ได้เครื่องรางแล้วด้วย
เพราะเราทำ action สำเร็จ
พลัง ตอนนี้หาทางออกครับ
หาทางออกอย่างเดียว
หาทางออกนะครับ
ต่อไปก็เปิดทายต่อไปนะครับ
เปิดต่อไปนะครับ
โอ้โหทางออก
โอ้เจอทางออกเลย
อันนี้คือสับจริงๆนะเนี่ย
สับให้เห็นนะครับเมื่อกี้ไม่ได้โกงนะเจอทางออกนะครับ
ทำ action นะครับ ซอมบี้สี่ตัว
ซอมบี้4ตัว
โอ้โหสบาย
สู้เลยใช่ไหม
สู้เลย
damage เรามี4อยู่แล้วซอมบี้4ตัวลดเหลือ1นะฮะ
เพราะเราใช้แล้ว
เราใช้นี้อันนี้ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันเติมปุ๊บเราฆ่าซอมบี้ได้แล้ว ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอก
นอกบ้าน
นอกบ้าน
เดินออกมาปุ๊บ
อ่ะ เปิบอ่ะต่อไปผมจะสับต่อนะ เมื่อกี้ไม่สับนะยังไม่หมดเวลาเลยนะเนี่ยสงสัยพี่ฟูจะได้เล่นอีกรอบมั้ง
สับก่อนนะ
ฮะ
ถ้าชนะเร็วนี่พี่ฟูได้รอบ
ปกติเล่นหลายรอบนะครับเกมนี้สมัยก่อน
ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่นยังไงเพราะว่าเกมนี้ต้องเล่นใช้เน้นการอ่านเป็นหลัก
อ่ะ
โอเค การ์ดใบต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะเปิด
เราต้องเปิดอันนี้ก่อนไม่ใช่เหรอเพราะก็เดินออกมา
เอาไม่อันนี้คือที่เดียวกัน
อ๋อโอเค
เปิดนะพี่ฟูเปิดเลยครับ
เปิดเลย
สวน
ผิดผิด
ต้องต่อกันนะครับดูต้นไม้นี่ต้องต่อกันนะ
จะเป็นต้นไม้มุมๆต้องดูกันด้วยนะครับ
มา
9 โมงอยู่เลย ร่างกายคุณสั่นสะท้านไม่เจออะไรเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทำไมถึงวันนี้โชคดีจัง
อีกใบนึงครับผมเปิดให้ก็ได้
สวนโอเค
ส
ฟอ
วนนี้ก็คือสวนมันจะมีภารกิจมันจะบอกเลยนะว่าถ้าทำภารกิจสำเร็จจะได้เลือด
เลือดหนึ่งเลือด
จะได้เลือด1อันทำภารกิจ สำเร็จอ่ะ
โอเคเดินเข้ามาปุ๊บ
<coughs>
ก็ โอ้โห สองเลือดเลย
ได้เลือดอีกหนึ่ง ไม่มีอะไรเลยเพราะเรายังไม่เจอซอมบี้ฆ่าเราเลยนะเนี่ย
เออจริงด้วย โอ้โห เสียดาย
เสียดายนะครับ
โอเค
เปิดต่อไปนะฮะ
โอ้โห
สนามหญ้า
สามได้เดินเข้าไป
สนามวิ่งเล่น
เปิดแล้วฮะ
คุณ พยายาม
จะไม่ใช่ราดเอ้าไม่เจอซอมบี้อีก
ที่จะไม่ฉี่ราด
ฉันจะสีลาดอีก
เฮ้ย ปกติเราไม่เคยเล่นอย่างนี้
เอ้า
โชคดีมากเลยวันเนี้ย
เจอสนามหญ้าอีกอีกอันนึง
สุดท้ายแล้วนะครับ
อันสุดท้ายแล้วฮะ
ก่อนจะสับ
เจอซอมบี้สี่ตัวหนีเลย
เจอซอมบี้ 4 ตัว
หนี
ถ้าเจอซอมบี้4ตัวแล้วเราหนี เราจะเสีย damage 1นะครับ โอเคจบเวลา 9เดี๋ยวให้พี่ภูสับไป10
ผมขอสับบ้าง
โมงแล้วนะครับนี่
ขยับลงมาหน่อย
ขยับลง
ขยับลงมาหน่อย
มาตรงนี้แล้วกันนะมัน
ถ้าเกิดตอนเที่ยงนี่ก็ทำให้
แสงมาสะท้อนนะครับ
สะท้อนอยู่พี่ฟูสับ
ทำไมมันสับยากจัง
ปกติเล่นหลายตา โอ้โห แป๊บเดียว เร็วมากครับ
อาจจะไม่พอหน้าจอเนี่ย โอเค
มีโอกาส
ต่อ เอาออก2ใบบนนะฮะ ปึ๊บเสร็จแล้วก็เปิด
มาผมขอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดินก่อน
เดินก่อน
แล้วก็เปิด
อย่าเพิ่งเปิด เราต้องเดินเราเออใช่
พอหนีมาเมื่อกี้ ตอนดูในรายการ
ดูอันข้างล่างนะครับ
เจอซอมบี้4ตัว
อ้าว
ผมขอลองอ่านดูหน่อย
ซอมบี้สี่ตัว
ตอน
ถอยเลยไหม
สู้
10 โมง
สู้ก็ตาย เฮ้ย ไม่เป็นไร สู้เลย
เลย
สู้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
แล้วก็พัก
แล้วก็เรามีสู้ damage หนึ่งแล้วก็ ซอมบี้กัดสาม ก็เลยกลายเหลือเป็นเหลือสอง
โอเคก็เสียการ์ดหนึ่งการ์ดนะครับ เพื่อจะพัก
ครับ พักอันนี้ก็คือทุกรอบหนึ่งชั่วโมงนี่เราสามารถพักได้หนึ่งครั้งพักก็คือการโยนการ์ด เข้าไปโดยไม่เปิดนะครับเราจะได้เลือดขึ้นมาสามนะครับพัก จะได้เลือดขึ้นมาสามหนึ่งสองสามอ่ะต่อครับเดินต่อได้แล้ว
โอ้ยไกลไปแล้ว
สนามหญ้านะฮะ
ตรงเลยอะ่ะ
เดินมาเลย
เปิดต่อนะฮะ
ขออ่านบ้าง
คุณรู้สึกมีความนะคุณรู้สึกมีความหวัง
รู้สึกมีความหวังมาก
เลือดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหก
ฟูลองอ่าน
ยังไม่เจอซอมบี้เลยนะแป๊บนึงนะ
ฟูจำได้ฟูจำการ์ดก่อนนะฟูอ่านว่ามันเหมือนแบบเขา
ลง
ศพ
โอเคลถอยหลังถอยหลังแล้ว เอานี้ออกเลยไหม
อันนี้ออกเลยก็ได้การ์ดมันโหมันไปตรงอย่างเดียวเลย เรามาทางนี้นะฮะเดี๋ยวขอขยับ
ผมอ่านดูนี่
พอขยับลงมานะครับ
เขาเนี่ยบอกว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในปากคุณ เลือดลดหนึ่ง
โอเค ยังไม่เกิดขึ้น
ต่อนะครับ
เปิดการ์ดต่อนะครับ อ้าว คุณรู้สึก
ซอมบี้
คุณรู้สึกวาระสุดท้ายที่จะมาถึงเลือดลดหนึ่งเหลือห้าแล้วนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
โอเค เปิดท้ายต่อไป
เปิดสุดท้ายแล้วครับ นี่คือสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่คือสุสานนะครับ
ทำการ์ดเหตุการณ์
ครับ
มาลุ้นกันนะครับ โอ้โห
ซอมบี้ห้าตัว
สู้ไม่ไหว
ถอยก่อนไหม
ถอยก่อน
เสียเลือดหนึ่ง
เซเลือดหนึ่งนะฮะ
จะตายแล้ว
เดินเข้าไปใหม่
เดินเข้าไปใหม่สุดท้ายแล้วนะฮะ
ทำไมอ่ะ
สิ่งของต้อง
สิ่งของ
search อย่างเดียว
เซตอย่างเดียว
ถ้าถึงจะทำภารกิจ
จบ
โอเคจบแล้วครับ
ได้
น้ำมัน
น้ำมันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการจบภารกิจนี่คือเกมที่เล่นมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับมันเดินไปข้างหน้าข้างหน้าอย่างเดียว
จบ
และ
ยังไม่ถึง 11 โมงเลยเห็นไหม2 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับใครเข้ามาอยากจะลองเล่นก็ไปหา
เอาจบแล้วเหรอ
โหลดเอาโหลดแล้วเสร็จแล้ว